ครับพี่น้องผมสวัสดีครับ บ่าวมีพรานทือแล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มันยังบ่คือไผเนาะ ยามใดก็ได้ <laughs> เบ็ดสีทองพี่น้องผม เบ็ดสีทองเด้อพี่น้องเด้อ จากที่เฮาอาจสิเบิ่ง นี่พี่น้อง เพิ่นเหลาแล้วเรียบร้อย ใช้เวลา 2 มื้อพี่น้องผม ใช้เวลาแค่ 2 มื้อ พรานทือเหลาเบ็ดได้ 100 กว่าหลังพี่น้อง เหลาเบ็ดได้ 100 กว่าหลังเนาะพี่น้องเนาะ บาดเพิ่นสิจุ่ม เฮาต้องตามติดสถานการณ์พี่น้อง บาดนี้เพิ่นจุ่ม จุ่มสีทองแม่นบ่พรานทือ
สีทอง สีทอง
สีทองพี่น้องผม เหลืองอร่ามละบาดนี่ <laughs> เป็นทีเตะตาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นทีเตะตาเป็นอย่างยิ่งละ เอาให้เบิ่งใกล้ๆ เพิ่นจุ่มให้มันเป็นสีทองพี่น้อง เบ็ด เฮ็ดอีหยังก็บ่คือหมู่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาจุ่มลงไป ว่ามันสิใส่ผู้กัน
จุ่มแล้ว แล้วไว้ดี
ว่า เบิ่งขั้นตอนใกล้ๆ พี่น้องผม สีทองบ่สีทองให้เบิ่งใกล้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ เหลืองอร่ามพี่น้อง เหลืองอร่าม เบ็ดทองคำเนาะพี่น้องเนาะ สิหมานบ่หมานชุดนี้อีกจักมื้อได้เบิ่งกันเฮา ยักบ่โดนว่ายัก
หนึ่งมื้อสองมื้อไปนี่ละ
ครับ มื้อสองมื้อไปนี่ ถ้าค่อยชมเบ็ดทองคำพี่น้องผม เบ็ดทองคำเป็นจังใด พรานทือมาสาธิตแล้ว แล้วก็คันคลิปไปใส่ก็ต้องใส่ชื่อคลิปว่า หมานบ่หมานเบ็ดทองคำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เที่ยวก่อนสีแดง แดงเปียดเลียดอยู่ เที่ยวนี้สีทอง ทองอำไพ อันที่อยากใส่อันหนึงนั่น เดี๋ยวว่ามีภาพไปอัปเดตตุ่มปลาไหลเฮา ครับ พรานทือผู้บ่ เอฟซีเพิ่นให้ข่อยดวลกับเจ้าอยู่ดิ ข่อยสิใส่ 10 หลังท่อนแหละ ของข่อย ข่อยคิดว่าถืกแทบทุกหลังเด้อ เหยื่อปูคือกันพี่น้องผม คือว่ามีอาจสิเอาเหยื่อปลาหมึกแห้งไปก็ได้ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าบ่าวมีนี่หมานกว่าพรานทือเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ละอันนั้นไปเบิ่งก่อน เอาไว้ใส่ เฮ็ดอยู่ไส อยู่ทุ่งนาเราอีหม่องพุ่นน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดอยู่ทุ่งเราอีหม่องว่าซั่นพี่น้อง อันนี้มันทาสีขาวไว้ ตุ่มปลาไหลเนาะครับเนาะ อันที่แล้วแล้ว โอ้ย บ่มีอันแล้ว เพิ่นเอาไป โอ้ เพิ่นเอาไปยักอยู่นาพี่น้องผม เพิ่นเอาไปยักอยู่นา อันนี้เป็นตุ่มปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิอัปเดต เหลือแต่เรือพี่น้อง เหลือแต่เรือเนาะครับเนาะ คันแม่นเรือแล้วนี่ก็ คันแม่นได้เรือมานี่ก็ โอ้ ช่องนี้นี่สิดังระเบิดระเบ้อนำเขาอยู่เด้นี่ คันแม่นได้เรือมาแล้ว พรานทือเบ็ดทองคำแล้วได้ฉายาใหม่แล้วบาดพี่น้อง พรานทือกับเบ็ดสีทอง คือเบ็ดทองคำนี่เองพี่น้องผม เบิ่งเอาชัดๆ ไกลๆ เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาชัดๆ ไกลๆ เอาจริงพี่น้องผม พ่อใหญ่โป่งเบิ่งเอาเด้อ ลูกน้องไผก็ได้ <laughs> พ่อใหญ่โป่งเบิ่งเอาเด้อ เอา <laughs> เฮ้ย เอาแต่เสียดไปดิ <laughs> เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดฝากตามด้วยพี่น้องเด้อ อันนี้คลิปนี้เป็นคลิปเรียกน้ำย่อยซื่อๆ พี่น้อง ให้มันแล้วแล้วก่อนมื้อสองมื้อไปนี่ ยักแล้วเฮาไปใส่นำกันพี่น้องผม บ่เกินสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะ พรานทือว่า แล้วก็ไผอยากเห็นบ่าวมีดวลกับพรานทือได้พี่น้องผม รับคำท้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิหมานบ่หมาน สิแบ่งพรานทือจัก 10 หลังนี่ล่ะ บ่าวมีใส่บ่เกิน 10 หลังดอก คิดว่าคันสิหมานมันต้องหมานล่ะพี่น้อง เอา ตอนไปใส่เฮาก็จองเอาแต่หม่องดีๆ ก็ได้ตั๋ว เอา 10 หลังพี่น้อง